สวัสดีค่ะ อาจารย์อุบลรัตน์ บุญประเสริฐนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะคะ Google Sites ในการสร้างเว็บไซต์เพื่อที่จะได้เก็บไว้ส่งผลงานหรือทำโครงงานเกี่ยวกับ วิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นม.4 นะคะ เกี่ยวกับโครงงานคอมพิวเตอร์ นะแล้วก็มีการบูรณาการร่วมกันกับวิชา ศิลปะด้วย ทีนี้เรามาดูหลังจากที่นักเรียนเข้าบัญชี Account นะเรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูกันว่าโปรไฟล์ คุณครูขอขยายตรงนี้นิดนึงนะคะ ให้เห็นเปอร์เซ็นต์ใหญ่ๆ โปรไฟล์ตรงนี้นะคะจะต้องเป็น บัญชี Account ในส่วนของนักเรียนรหัสประจำตัว จุด ชื่อจริงภาษาอังกฤษ @dsru.ac.th ส่วนของครูเนี่ยก็จะใช้ชื่อจริงภาษาอังกฤษ จุดตามด้วยนามสกุลตัวต้น @dsru.ac.th เพราะนั้นอันนี้เป็นของครูก็จะเป็น ubonrat@b@dsru.ac.th ถัดมาเรามาดู Google นะ Google Application ที่มันมี 9 จุดตรงนี้ คล้ายๆลูกรูบิกนะคะรูบิกลูกรูบิก คลิกเข้าไปเราก็จะเห็นว่ามี Drive มี Mail มี Google เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะในส่วนของ Google Drive นะหรืออีเมลก็ดี Google Form Google Slide Classroom Meeting นะ Sheet รวมถึง Calendar Slide แล้วก็ แปลภาษาด้วย Google Translate Profile อันนี้นักเรียนอย่าลืมเปลี่ยนชื่อ นะถ้าเราใช้บัญชีในสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ที่เป็น Gmail เพราะนั้นนักเรียนต้อง เช็คก่อนให้ดีนะคะก่อนที่จะไปทำขั้นตอนอื่น เช็คว่าโปรไฟล์เป็นของเราแสดงตัวตนอ้างอิง อย่าลืมเปลี่ยนรูปภาพให้เป็น ในแบบฉบับของเรานะคะ ตลอดทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 เพื่อเอื้อในการให้คะแนนและอื่นๆอีกมากมาย ขั้นตอนต่อไปเราก็ เลือก Slide SITE Slide ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเราได้หน้าของ Google Slide มาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็คลิกเครื่องหมายบวกค่ะตรงนี้ นี่คือสร้างใหม่เนาะ เรามาดูกันค่ะว่ามุมบนสุด เว็บที่ไม่มีชื่อตรงนี้นักเรียนจะต้องตั้งเป็นชื่อของนักเรียน สมมติคุณครูก็จะตั้งเป็น 65999 S S A T I T R A M Ram เนี่ยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราพิมพ์มุมบนตรงเว็บที่ไม่มีชื่อเนี่ยเป็นชื่อของเราเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็คลิกคำว่าป้อนตรงนี้ ทีนี้คุณครูก็จะขอ เพิ่มตรงนี้เป็น65นิดนึงเดี๋ยวมันจะไปซ้ำนะของเรียนไม่ต้องนะคะ ส่วนโลโก้เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนภายหลังเนาะ แล้วเปลี่ยนใน หน้าเว็บให้ตรงกับใบงานที่เราได้ชี้แจงแล้วก็เรียนกันไปก่อนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา สกอร์เลื่อนไปจากหน้าจอนะคะเราคลิกที่จุดด้านล่างของจอจะมีคำว่าเพิ่มส่วนท้ายคลิกเลยค่ะเราจะได้กล่องโต้ตอบขึ้นมาแล้วให้เราพิมพ์ชื่อรหัสชั้นห้องเลขที่ ด้วยภาษาไทยนี้คุณครูก็พิมพ์นายสมมตินายสาธิต รักราม รหัส65999ครูอยู่ห้อง8สมมติ ขั้นตอนตรงนี้เราสามารถที่จะใช้เครื่องมือนะทำการคุมหรือไฮไลท์ไว้แถบสีแล้วเราก็จะเห็นว่ามันมีรูปแบบฟังก์ชันในการใช้งานเกี่ยวกับฟอนต์นะรูปแบบมีสีลักษณะคือเล็กสุดเลย หัวข้อย่อยก็จะใหญ่ขึ้นมา อันนี้เรารู้เลือกเองนะขั้นตอนต่อมาเราก็จะเลือกดีไซน์ของตัวอักษรหรือฟอนต์เท่าที่เครื่องก็มีนะเราก็จะเปลี่ยน เลือกขนาดของตัวอักษร 15 36 ก็ใหญ่เกินไปให้มันพอเหมาะพอดีกับ 18ตัว B นะเราต้องการใช้ตัว ที่มีสีนะใครชอบสีไหนเอาสีนั้นจัดกึ่งกลางหน้ากระดาษ นี่ใครชอบชิดซ้าย ชิดขวากึ่งกลางหน้ากระดาษตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อจากนี้นะ เราก็ไปคลิก เผยแพร่หรือ Public ก่อนเลย เห็นไหมคะว่ามันจะโชว์เป็นชื่อเรานะโอเคกดเผยแพร่หนึ่งครั้งในที่นี้เขาจะบอกว่าเผยแพร่เว็บไซต์ของคุณด้วย https:// จุดบนจุดล่าง slash slash site.google.com/gsru.ac.th/65999 สาธิตราม65สมมตินะคุณครูก็เผยแพร่ กด Public หนึ่งครั้ง เราก็จะมีกันและกันอยู่บนเว็บ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาดูเครื่องมือให้เข้าใจนะหลังจากที่เราเผยแพร่ไปแล้วเราจะเกิดปุ่มลิงก์ตัวนี้แต่ถ้าเรายังไม่เผยแพร่ลิงก์คัดลอกลิงก์เดี๋ยวครูขอขยายให้เห็นชัดๆอีกครั้งหนึ่ง นะ กดปุ่มเผยแพร่เรียบร้อย เราก็จะ มี สัญลักษณ์ตรงนี้นะคะว่าคัดลอกลิงก์ของเว็บไซต์ที่เผยแพร่แล้ว ถ้าเราไม่ทำการเผยแพร่ ปุ่มตรงนี้จะไม่สามารถนำลูกศร ชี้ เมาส์มาชี้ในตำแหน่งและให้เกิดนิ้วมือลิงก์จุดนี้ได้ นะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำการแชร์ผู้อื่นนี่นักเรียนสมมติเสร็จเรียบร้อยนั้นนักเรียนต้องแชร์มาที่ครูผู้สอนนั่นเอง แชร์ไปที่ไหน UB สมมตินะสมมติ UB ภาษาอังกฤษนะคะ UBONRATDSIU อันนี้คนหนึ่งสมมติคุณครูก็ โพสต์ของครูไปแล้วสมมตินะคะ หรือจะเป็น นี่นะสมมตินะ นี่นะคะมีโปรไฟล์แบบนี้ ทีนี้คุณครูก็จะโพสต์อาจารย์สายชน กรณีที่เราแชร์ไปหาเพื่อนนะคะมันก็จะมีอันนี้คุณครูหาอาจารย์ออนละกันโอ้ อาจารย์อนุมาสอนง่ายนี่นะคะจะมีศิลปะอยู่ด้วย ทีนี้อย่าลืมคลิกให้มันเป็น Editor นะคะสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบได้คลิกส่งเลยค่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเว็บไซต์นี้ก็แชร์มาให้ครูเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปถ้าในกรณีที่โจทย์บอกให้นักเรียนนะทำหรือสร้างเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วให้กดลิงก์ คัดลอกลิงก์ก็จะมีลิงก์ตัวนี้นะคะคลิกตัวนี้เอาไปส่งโอเคนะคะตัวนี้เอาไปส่งครูแค่นั้นเองทีนี้เราจะมา เผยแพร่อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาดู Preview ปึ๊บที่เป็นรูปคอมพิวเตอร์สังเกตว่าบนเว็บไซต์ก็แสดงหน้างานของเราว่ามีรหัสประจำตัวสาธิตราม 65 แล้วบนเนี้ยก็จะมีช่อง URL นะ สาธิตรามแสดงอยู่ด้านหลัง นะ เราก็ยังไม่มีชื่อนะโอเค นี่อาจจะเป็นชื่อโครงงานของเรานะหรือชื่อเว็บเกี่ยวกับหน้าแรกเราจะยังไม่ทำอะไรเนาะประมาณนี้ ขั้นตอนต่อจากนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเดี๋ยวคุณครูขออนุญาต เซฟ หรือเผยแผ่อีกครั้งหนึ่ง สมมติว่ามีการแก้ไขในส่วนของตรงนี้ คลิกแก้ไขนะคะ แบบนี้นะมีการแก้ไขเราก็กดเผยแพร่ Publish หนึ่งครั้ง ทุกครั้งที่มีการเผยแพร่นะคะมันก็แสดงอีกครั้งหนึ่งมันเร็วมากเลย นะมีการเปลี่ยนแปลงเรียบร้อยทีนี้คุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะและเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็จะมาดูว่ามีการเปลี่ยนสีแล้วก็ใช้เครื่องมือในการเรียนรู้อื่นๆอีกมากมายโอเคนะคะ